ที่บ้านไม้เก่าแก่ริมคลองหลังหนึ่ง นิรมล หญิงสาวผู้เงียบขรึม อาศัยอยู่ตามลำพังอย่างเงียบเหงา เธอไม่ค่อยสุงสิงกับใคร คืนหนึ่ง ขณะพายุใหญ่โหมกระหน่ำ ฟ้าร้องฟ้าผ่าดังสนั่น นิรมลนั่งเย็บผ้าอยู่ข้างหน้าต่าง โดยมีแสงตะเกียงริบหรี่เป็นเพื่อน ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝนที่โหมกระหน่ำ ก๊อกก๊อกก๊อก นิรมลชะงัก แล้วเอ่ยถามออกด้วยเสียงหวั่นหวั่น ใครอยู่ข้างนอก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา เสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่อง จนนิรมลตัดสินใจลุกไปเปิดประตูออกไปดู ทว่าหน้าบ้านกลับไม่มีใคร มีเพียงความมืดและฝนที่ตกหนัก เธอปิดประตูกลับเข้ามาอย่างงุนงง แต่แล้วก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง อากาศในบ้านเย็นวูบวาบ แม้ไม่มีลมพัด นิรมลหันกลับไปยังโต๊ะเย็บผ้า แต่ก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อเห็นเงาของใครบางคน นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามภายใต้แสงตะเกียง เธอเงยหน้าขึ้นมอง แต่กลับไม่เห็นใคร มีเพียงเงาที่ไม่มีร่าง นิรมลพยายามตั้งสติ เอ่ยถามเบาๆ ใคร ใครที่อยู่ที่นั่น เสียงของเธอสั่นเทา ลมเย็นพัดวูบ แม้หน้าต่างจะปิดแน่น เปลวไฟตะเกียงสั่นไหว และเงานั้นก็ค่อยๆขยับลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ มันเดินเข้ามาใกล้เธอทีละก้าว นิรมลถอยหลังจนชนผนัง หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว เงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ แล้วเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นข้างหู ทำไม ทำไม เธอไม่ช่วยฉัน นิรมลเบิกตากว้าง แล้วก็จำได้ เดือนก่อนมีเด็กหญิงคนหนึ่งจมน้ำหน้าบ้าน เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่กล้าออกไปช่วย เธอพูดทั้งน้ำตา ฉันเสียใจ ฉันกลัว แต่เสียงกระซิบนั้นตอบกลับมา สายไปแล้ว มาหาฉันสิ มาหาฉัน ใต้น้ำ เปลวไฟตะเกียงดับลงทันที บ้านทั้งหลังจมอยู่ในความมืดสนิท เหลือเพียงแสงฟ้าแลบที่สว่างวาบเป็นช่วงๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบนิรมลลอยอยู่ในคลองหน้าบ้าน ใบหน้าของเธอสงบนิ่ง ราวกับได้พบสิ่งที่เธอรอคอย นับแต่นั้นมา ทุกคืนที่มีพายุ ชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากบ้านไม้เก่าริมคลอง เป็นเสียงของหญิงสาวสองคนที่ตายไปนั่นเอง